สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I See TV ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยจังหวัดนครปฐมค่ะ แล้วที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ เรามีหุ่นจำลองของผู้ที่บุคคลสำคัญของโลกนะคะมากมาย แถมยังมีบุคคลเป็นครูไทยแถมแล้วก็บุคคลอีกหลายแห่งนะคะที่เป็นหุ่นขี้ผึ้งจำลอง ส่วนณตอนนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับคุณพี่สุจิราค่ะ หรือคุณพี่แหลมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แหลมอยากจะทราบคุณพี่แหลมนิดนึงค่ะว่าความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้มาได้ยังไงคะ
อ๋อความเป็นมาประวัติคร่าวๆของพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยนะคะก็คือเกิดจากแรงบันดาลใจจากคนกลุ่มหนึ่งนะคะที่จะก่อตั้งพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยแห่งนี้ขึ้นมานะคะเพื่อเป็นการเผยแพร่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีไทยก็เลยก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมานะคะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และเปิดให้ชมอย่างเป็นทางการนะคะในปีในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งเปิดมาเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีเต็มแล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็หุ่นขี้ผึ้งนี่เอ่อมีการดูแลรักษายังไงบ้างคะ
ในการดูแลรักษานะคะในแต่ละวันเนี่ยในช่วงเย็นตอนที่พิพิธภัณฑ์ปิดแล้วเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำความสะอาดนะคะก็คือจะมีเวรทำความสะอาดทุกวันเลยเนื่องจากในส่วนของด้านในเนี่ยจะมีฝุ่นเยอะมากก็คือการดูแลรักษาคือการดูดฝุ่นสำหรับรูปหุ่นแล้วก็
เปิดแอร์ทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
เปิดแอร์บริการทั้งวันค่ะแอร์นี้เปิดบริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมนะคะจะไม่ไม่มีผลกระทบกับรูปหุ่น
อืมแต่ก็จะมีฝุ่นเกาะต้องปัดทุกวัน
ค่ะมีฝุ่นเกาะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วหุ่นอย่างเงี้ยค่ะในแต่ละห้องหรือว่าแต่ละหุ่นแต่ละตัวอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีความรู้ให้ความรู้แก่ผู้ที่มาเข้าชมได้ยังไงบ้างคะ
อ๋อในส่วนของนักท่องเที่ยวที่มานะคะบางท่านเนี่ยอยากเดินชมตามอัธยาศัยอยากถ่ายรูปต้องการความเป็นส่วนตัวก็คือจะมีบอร์ดสไลด์เป็นประวัติของรูปหุ่นแต่ละรูปอยู่ด้านข้างสามารถอ่านตรงนั้นได้หรือไม่ก็จากใบโบชัวนะคะก็จะมีชื่อหุ่นบอกทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของคณะนักศึกษานักเรียนหรือคณะผู้ชมงานในส่วนของด้านในคณะที่แจ้งมาเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นำชมให้ประจำกลุ่มก็คือหนึ่งบัสต่อหนึ่งกลุ่ม บุคคลสำคัญของโลกก็จะมีด้วยกันสามประเทศซึ่งมีความสำคัญของแต่ละประเทศด้วยอย่างเช่นประเทศแรกก็คือจะเป็นรูปของมหาตมะคานธีนะคะเป็นผู้นำของอินเดียที่ใช้วิธีการอหิงสาในการต่อสู้เพื่ออิสรภาพนะคะในส่วนของรูปที่สองก็จะเป็นรูปของอับราฮัมลินคอล์นซึ่งมีความสำคัญกับประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประธานาธิบดีผู้ปลดปล่อยทาสนะคะแล้วก็เป็นประธานาธิบดีคนที่สิบหก ในส่วนของรูปที่สามก็จะเป็นรูปของเซอร์วินสตันเชอร์ชิลซึ่งท่านเนี้ยเป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษถึงสองสมัยนะคะระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองเป็นที่มาของการชูนิ้วสองนิ้วรูปตัว V Victory แสดงถึงความชัยชนะและก็ความกล้าหาญค่ะ ในส่วนของชุดประวัติศาสตร์ไทยก็คือการเลิกทาสของรัชกาลที่ห้าซึ่งประเทศไทยของเรานั้นเป็นทาสมานานกว่าห้าร้อยปีนะคะเรามาเลิกทาสอย่างเป็นทางการในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นเวลาหนึ่งร้อยกับห้าปีแล้วที่คนไทยอย่างพวกเรานั้นหลุดพ้นจากการเป็นทาสก็เพราะบารมีของพระองค์ท่านรัชกาลที่ห้านะคะ สิบห้า ตัวละครในชุดวรรณคดีไทยที่เราจำลองขึ้นมานะคะ ซึ่งวรรณคดีไทยเรื่องนี้สร้างชื่อเสียงให้แก่สุนทรภู่ทำให้โด่งดัง แล้วก็เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไปที่สำคัญอยู่ตำราเรียนของน้องๆระดับ prathom ศึกษาด้วย อย่างตัวละครตัวเอกเลยที่พี่กล่าวถึงนี้ก็คือพระอภัยมณีนะคะ ที่นั่งเป่าปี่อยู่บนโขดหิน และก็มีน้องชายค่ะ ชื่อว่าศรีสุวรรณนั่งหลับอยู่ด้านข้าง มีพราหมณ์วิเชียร พราหมณ์โมรา พราหมณ์สานนท์ในเรื่องนี้มีคู่รักถึงสี่คนนะคะ คนแรกนางยักษ์ มีบุตรก็คือสินสมุทรนะคะ คนที่สองนางเงือกค่ะนะคะกำลังนั่งไหว้ฤาษี มีบุตรก็คือสุดสาคร หรือที่เด็กๆจะเรียกว่าจ๊ะทิงจานะคะ แล้วก็จะมีม้านิลมังกร ซึ่งเราจำลองขึ้นมา เป็นม้าคู่กายของสุดสาคร จากนั้นก็จะมีสุวรรณมาลีด้านขวามือ ซึ่งเป็นคู่รักคนที่สามนะคะ เท่าเจ้าเล่ห์ที่ยังไม่ได้กล่าวถึงก็คือชีเปลือยค่ะ นั่งอยู่ด้านหลังพระอภัยมณีนะคะ ส่วนตัวละครอีกสองรูปทางด้านซ้ายมือจะเป็นลูกกษัตริย์ชาวลังกานะคะ เป็นพี่น้องกัน ผู้ชายที่อยู่ด้านหลังคืออุสเลนค่ะ และด้านหน้าคือนางระเวงวัลลานะคะ เป็นภรรยาคนที่สี่ของพระอภัยมณี นี่คือ สิบห้า ตัวละคร ครูเพลงไทยจะมีด้วยกันสามรูปนะคะ เริ่มจากรูปแรกเลยก็จะเป็นรูปของครูจวงจันทร์จันคนา ซึ่งครูเพลงรูปนี้เป็นผู้ที่เขียนละครร้องเรื่องจันเจ้าขา มีชื่อเสียงและโด่งดังที่สำคัญ เป็นนักปฏิรูปเพลงไทยจากทำนองเพลงไทยเดิมให้มาเป็นเพลงไทยสากลในปัจจุบันนี้ รูปที่สองก็จะเป็นรูปของหัวหน้าวงดนตรีสุนทราภรณ์ที่เรารู้จักกันว่าครูเอื้อสุนทรสนานค่ะ บ้านเกิดก็ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะอำเภออัมพวา ในส่วนของรูปที่สามค่ะ เป็นราชานักแต่งเพลงลูกทุ่งไทย เป็นรูปของครูไพบูลย์บุตรขัน เป็นชาวจังหวัดปทุมธานี แต่งเพลงไว้ประมาณ หกพัน เพลง เช่นเพลงมนต์รักลูกทุ่ง ฝนเดือนหก ที่สำคัญค่ะ เทิดบุญคุณของคุณแม่ของเราเพลงค่าน้ำนมนะคะ ห้องการละเล่นนะคะ ก็จะมีของเด็กที่เราจำลองขึ้นมา สี่ ชุด ได้แก่นะคะ ซ้ายมือก็เป็นรีรีข้าวสาร แมงมุม จ้ำจี้ ซึ่ง สาม ชุดนี้เวลาเราเล่นจะมีบทเพลงประกอบในการเล่น อีกหนึ่งชุดการขี่หลังเรียกได้หลายประเภท แต่ตรงนั้นเราจะเรียกว่าการขี่ช้างชนกัน ถ้าคู่ไหนหล่นก่อนคู่นั้นก็จะแพ้ แต่การขี่หลังอีกอย่างก็คือการขี่ม้าส่งเมือง การละเล่นจะแตกต่างกันด้วยนะคะ สำหรับในส่วนของด้านในนะคะ ก็จะมีรูปพระอริยสงฆ์ทั้งหมด สิบห้า รูป ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ แล้วก็จะมีพระสี่ภาคด้วย มีตั้งแต่ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอีสาน แล้วก็ภาคเหนือ ซึ่งพระบางรูปนั้นประวัติยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี อย่างเช่นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดที่ใครๆก็จะรู้จักนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านในนะคะ ก็จะเป็นรูปพระมหากษัตริย์นะคะ แห่งราชวงศ์จักรีไทย ตั้งแต่พระองค์ท่านรัชกาลที่หนึ่งจนถึงพระองค์ท่านรัชกาลที่แปดซึ่งแต่ละพระองค์นั้นนะคะ สร้างคุณประโยชน์มากมายให้แก่บ้านเมืองไทยของเรา อย่างเช่นรัชกาลที่หนึ่งนะคะ เป็นผู้ที่ก่อตั้งกรุงเทพมหานครขึ้นเป็นเมืองหลวง รัชกาลที่สองนะคะ ทรงเก่งทั้งเรื่องบทกลอนบทกวี รัชกาลที่สามทรงทำการค้าขายกับต่างประเทศ รัชกาลที่สี่เป็นบิดาแห่งวงการวิทยาศาสตร์ไทย รัชกาลที่ห้าให้อิสรภาพในการเลิกทาส รัชกาลที่หกเป็นผู้ที่เปลี่ยนธงชาติจากธงช้างเผือกให้เป็นธงไตรรงค์สามสี รัชกาลที่เจ็ดเปลี่ยนแปลงการปกครองค่ะ จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ให้เป็นระบอบประชาธิปไตย รัชกาลที่แปดนะคะ เป็นผู้ที่เปลี่ยนชื่อจากประเทศสยามให้มาเป็นประเทศไทยในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ สำหรับในส่วนของรูปหุ่นชุดใหม่นะคะก็จะเป็นรูปของสมเด็จย่าและสมเด็จพระพี่นางให้ชื่อชุดนั้นว่าในความทรงจำอันงดงามนะคะถ้าเรียกง่ายๆนะคะก็คือเหมือนแม่กับลูกนั้นนั่งพูดคุยนั่งสนทนากันจะสื่อให้เห็นถึงความรักความผูกพันระหว่างแม่กับลูกนั่นเองนะคะ ในส่วนของการเชิญชวนของพี่ก็คือขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะที่ยังไม่ได้มาเที่ยวเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะหรือว่ามาเยี่ยมชมแล้วในช่วงนั้นยังไม่ได้มีรูปหุ่นชุดใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาก็ขอเชิญทุกท่านนะคะเชิญมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ราคาค่าเข้าชมบัตรนะคะก็ผู้ใหญ่ท่านละห้าสิบบาทนะคะเด็กสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรก็คือสิบบาท
โอ้ค่ะโอ้วันนี้ได้ความรู้เยอะแยะมากเลยนะคะ
นะคะ
ขอขอบคุณพี่แหลมมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงตอนช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้รับชมพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยกันไปทั่วๆแล้วนะคะ พี่แหลมก็ได้อธิบายถึง ผู้ที่มีความสำคัญของประเทศนะคะ แล้วก็หุ่นขี้ผึ้งที่มีโชว์อยู่นี่ก็เป็นหุ่นขี้ผึ้งที่มีความสำคัญของประเทศจริงๆนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มาชมกัน เพราะว่ามองแค่เพียงในกล้องเนี่ยเราเห็นความสวยงามของ หุ่นแล้วมาดูด้วยตาของตัวเองดีกว่าค่ะ สวยมากค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันว่า ไอ See TV จะพาคุณไปไหน ขออุบไว้ก่อน แล้วอาทิตย์หน้าเราเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ